สำหรับคลิปนี้ขอเอาใจคนที่ชื่นชอบของกินแถมอร่อย กับบรรยากาศยามค่ำคืน กับเมนูที่มีความหลากหลาย แถมละลานตา พามาส่องกันแบบใกล้ๆ พามาลิ้มลองเมนูที่แปลกตา ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มของคาวหรือว่าของหวาน ต้องตะโกนดังๆเลยว่า รสชาติแต่ละเมนู ฟินและอร่อยมากๆ ทั้งหลูโล่ฟั่น กุนเชียงไต้หวัน ไปครับไปเช็คอินพร้อมกันกับเรากับ Check in with Alexaa ที่ตลาดหนิงเซีย อยู่ในไต้หวัน สำหรับการเดินทางครั้งนี้มาไม่ยาก ใครอยากมาสแกน คิว อาร์ Map กันเลย ช่วงเวลาที่เราไปอากาศกำลังดีครับ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้า องศา ช่วงเวลาที่เดินเป็นเวลาหนึ่งทุ่ม คนกำลังคึกคักเลยนะ สำหรับตลาด Ningxia Night Market ตั้งอยู่ในไทเป เป็นแหล่งรวบรวมของกินที่มีความอร่อยและหลากหลาย เปิดให้บริการตั้งแต่ ห้าโมงเย็น ยาวกันไปจนถึง ห้าทุ่มครึ่งเลยนะครับ สำหรับมื้อค่ำของเราในวันนี้ ขอฝากท้องไว้ที่ตลาดนี้ก่อนครับ เดินมารู้สึกคอแห้ง ขอจัดน้ำฟักสักหน่อยนะ รสชาติก็อร่อยครับ ชื่นใจเลย ส่วนใครชอบน้ำผลไม้ก็มีให้เลือกนะครับ ตลาดนี้ยิ่งดึกบอกเลยครับ คนยิ่งเยอะ แต่ละร้านดูน่าทาน บางร้านนี่แถวยาวเลยนะ แถมกลิ่นนี้หอมเตะจมูก เรียกน้ำย่อยได้อย่างดีเลย ร้านนี้มีไตผัดน้ำมันงาด้วยนะครับ หอยสังปลาหมึกก็มีนะ ส่วนเมนูนี้เรียกว่าต้าฉังครับ เป็นข้าวเหนียวไส้ถั่วลิสง แต่ถ้าใครชอบทานปลาหมึกคู่กับชีสทางนี้เลย เดินไม่ไกลกลิ่นเตะจมูกมากครับ แน่นอน เต้าหู้เหม็น จะเหม็นยังไงก็ขายหมดไปหลายหม้อเลยนะ แถมแถวยาวด้วย ส่วนร้านนี้ขายเป็นซุปหน่อไม้กับลูกชิ้นหมูครับ แน่นอนสำหรับรายการนี้ ปลาหมึกยักษ์ย่าง แต่ถ้าใครชอบทานแบบโอเด้ง ทางนี้เลยครับ ร้อนๆหอมๆเลย รายการนี้เป็นแป้งห่อไข่กับกุนเชียงครับ อีกหนึ่งร้านที่คิวยาวเหมือนกันนะ เป็นไก่ย่างไร้กระดูกครับ ควันนี้หอมเตะจมูก เรียกน้ำย่อยได้อย่างดีเลยนะ แต่ถ้าใครชอบเนื้อเสียบไม้ แล้วก็มีความหลากหลายให้ได้เลือกชิม ทางนี้เลย เส้นทางถนนนี้มีความยาวอยู่ประมาณ สองร้อย เมตร เดินตามมากันเลยครับ ใครชื่นชอบทาโกยากิก็มีนะ หรือจะเป็นไอติมผักชี ก็ต้องทางนี้เลย ร้านนี้ขายเป็นเนื้อย่าง หั่นเป็นลูกเต๋าทานแบบง่ายๆเลยครับ
嗨，你好，Hello，来这边看，这边请，你好。
หรือถ้าท่านใดชื่นชอบน้ำแตงโม แนะนำร้านนี้เลยนะ หอม อร่อยชื่นใจ แล้วช่วงเวลาที่เราได้มาทานกัน ซึ่งช่วงที่เราไปค่าเงินของไต้หวันก็อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สอง ต่อ หนึ่ง บาทไทย คิดกันแบบไม่ปวดหัวก็ หนึ่งต่อหนึ่ง กันไปเลยครับ แล้วเมื่ออัตราเงินมันใกล้เคียงกันแบบนี้ ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการคิดและจ่ายตังค์ เห็นแต่ละร้านโชว์ราคาเท่าไหร่ ก็ตามนั้นเลยครับ ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนานสำหรับเรา ไปกันต่อครับ แต่ละร้านมีเสน่ห์แตกต่างกันมาก แถมกลิ่นแต่ละรายการเนี่ยบอกเลยครับ โคตรเตะจมูกเราเลย ส่วนที่เห็นเป็นเนื้อแป้งโรตี แต่เนื้อแป้งโรตีที่ไต้หวันต้องบอกกันเลยนะว่านุ่มมากๆ มีโอกาสมาลองทานกันดูนะครับ แล้วสำหรับตลาดนี้ไม่ได้มีเพียงแค่ของกินนะ กิจกรรมมีให้เล่นก็หลากหลาย ถ้าเทียบดูก็เหมือนงานวัดบ้านเราเลยครับ ไหนๆมาแล้วก็พามาส่องกันว่าที่นี่เขามีเกมอะไรกันบ้าง แต่หลักๆของเราแล้วตั้งใจมาทานครับ แล้วตลาดที่นี่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นสไตล์วัยรุ่นมาเที่ยวกันค่อนข้างจะเยอะนะครับ โดยเฉพาะหนุ่มสาว และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในค่ำคืนนี้ ไปลุยหาอะไรกินกันต่อดีกว่าครับร้านนี้จำหน่ายน้ำฝรั่ง คั้นแบบสดๆ ราคา หกสิบบาทนะ หรือถ้าอยากจะทานเป็นผลไม้ ก็ต้องทางนี้เลย เมนูบางร้านที่ขายดี ก็ไม่ได้มีเพียงแค่ร้านเดียวที่ขายนะครับ คู่แข่งก็มา ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ไปแล้ว ชื่นชอบร้านไหน กระซิบบอกเราหน่อยนะครับเราคงทานได้ไม่หมดทุกร้านแน่นอน เผื่อมีโอกาสครั้งหน้าจะได้มาลองทานดูด้วย ร้านนี้น่าทานครับ จัดมันสักหน่อย รอสักแป๊บหนึ่ง และเมื่อรอได้ไม่นาน ก็ถึงเวลาแห่งการหม่ำครับ กลิ่นหอมรสชาติจะเป็นยังไงนะ จัดไปคำแรก โคตรอร่อยเลย อือหือ เมนูนี้ก็ดูน่าทาน กลิ่นซุปหมูนี่เตะจมูกเลยนะ ส่วนร้านนี้ขายเป็นน้ำอ้อยแล้วก็น้ำมะพร้าว เดินมาได้สักแป๊บหนึ่งก็สะดุดตากับร้านนี้ครับ เหมือนบัวลอยน้ำขิง แต่ดูเมนูรูปแบบการเสิร์ฟ ก็ไม่ค่อยจะใช่เท่าไหร่นะ มันเป็นก้อนแป้งโมจิครับ มีเครื่องเคียงเป็นงาขาวกับงาดำ คลุกน้ำตาลนิดนึง ส่วนตัวเป็นคนชอบทานโมจิกับงาอยู่แล้วครับ มันก็ต้องจัดกันสักหน่อยกับเมนูนี้ เฮ้ยเพื่อนๆ อยากให้ลองถ้าใครชอบโมจิ มาลองคลุกกับงาขาวแล้วก็งาดำดู อร่อยดีนะ อีกหนึ่งร้านที่ต่อแถวกันยาวเลยครับ ขนมเผือก แต่ถ้าใครชอบอาหารทะเล มาทางนี้ครับ มีหลากหลายรายการอยู่นะ ทั้งปลาหมึก จะทอดหรือจะย่าง ก็สั่งกันได้เลย หรืออยากจะรับเป็นปลา หอยหรือว่ากุ้ง ก็มีนะจ๊ะ ส่วนรายการนี้เป็นต้าฉัง ข้าวเหนียวห่อกุนเชียงไต้หวัน ใครมาถึงไต้หวันก็มาลองทานกันดูนะครับ อร่อยอยู่นะ หรืออยากทานเป็นกุนเชียงไต้หวันแบบย่างเตาถ่าน ก็ต้องทางนี้เลยครับ เคยมาร้านนี้ครั้งหนึ่งคนเยอะอยู่ วันนี้คนไม่เยอะมาก ขอลองจัดสักหน่อยนะ แต่ถ้าใครจะสั่งกลับบ้าน มาออเดอร์ทางนี้ได้เลย พามาส่องตัวตู้ที่รับออเดอร์กันหน่อยครับ จะชำระแบบไหนก็มีหมดเลยนะ ความเก๋าความเก่าของร้านนี้ก็มี storyboard ให้เราได้ดูกันอยู่นะครับ นักการเมืองนักแสดงคนดังก็มาเช็คอินที่นี่กันแล้ว วันนี้มีโอกาสได้มาเช็คอิน มาดูกันครับ ก่อนจะชิมอาหารมาส่องออเดอร์กันสักหน่อยว่ามีอะไรบ้าง อยากทานเป็นจานเดี่ยวหรือเป็นเซตก็จัดกันได้เลย แต่ละเมนูดูไม่ธรรมดาอยู่นะครับ มา ได้เวลาที่เราอยากจะลองกันละ มาเริ่มต้นกันด้วยรายการนี้เลยครับ เป็นซุปมะระ เป็นแบบน้ำใสร้อนๆเลยนะครับ สีมะระนี่ขาวจั๊วะเลยนะ กลิ่นหอมเลยครับ ส่วนรายการนี้เป็นหลูโล่ฟ้าน ซึ่งหลักๆก็จะเป็นเนื้อหมูสามชั้น ดูเนื้อที่ติดมันก่อนสิครับ น่าทานมากๆเลย ซึ่งรายการนี้ก็จะเสิร์ฟคู่กับบรอกโคลี หน่อไม้ แล้วก็ไข่ต้ม ส่วนเมนูนี้เป็นผักลวกราดซอสครับ เห็นโต๊ะข้างๆออเดอร์กันลองสั่งบ้างครับ เป็นไก่ทอด สีสันที่ทอดออกมาดูน่าทานมากๆเลยนะ มันก็ต้องจัดกันสักหน่อยสิครับ ส่วนรายการนี้เป็นข้าวหน้าไก่ฉีก ข้างนอกวันนี้อากาศค่อนข้างจะเย็น มาทานซุปร้อนๆกันสักหน่อย รายการนี้เป็นซุปข้าวโพด ส่วนเมนูที่เห็นนี้ก็เป็นซุปลูกชิ้นน้ำใส ซึ่งลูกชิ้นบอกเลยว่าใหญ่และอร่อยด้วย มาครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วเราก็เริ่มหิวแล้ว จัดกันเลย และแน่นอนครับ มาถึงตลาดที่นี่ทั้งที ไม่จบที่ร้านนี้แน่นอน ไปต่อกันเลยครับ อุ๊ย มาดูร้านนี้กัน เป็นขนมต้นหอมกับขนมกุ้งทอด แปลกดีนะครับ มีใส่ใบโหระพาด้วย อีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มที่ที่นี่ขายดี เป็นนมที่เอามาปั่นกับมะละกอครับ แล้วเมื่อเดินมาได้ไม่นาน ก็ต้องจอดกับที่ร้านนี้เลย คิวค่อนข้างที่จะยาวหน่อย แต่ยอมครับ เพราะว่ากลิ่นมันได้ ร้านนี้ขายเป็นซุปหมู ตับหมู แล้วก็เครื่องในครับ ราคาก็อยู่ที่ชามละประมาณ หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า นี่แหละครับ ได้คิวของเราแล้ว ที่นั่งคือนั่งด้านหน้าเตาเลย ก็มีโอกาสได้ถ่ายให้ได้เห็นกันครับ ว่าเครื่องในเนื้อหมู มันจะเป็นยังไง รู้แต่ตอนนี้กลิ่นนี้เตะจมูกมากๆเลย
啊，一个猪肝，一个猪肚。
เมื่อมีโอกาสได้ทานก็ต้องบอกเลยครับว่าน้ำซุปมันหวานมากๆ แล้วรสชาติก็ดีด้วย ไม่ผิดหวังที่ต่อคิวเลยนะ แล้วมันต้องยังไม่จบที่ร้านนี้แน่นอน ไปลุยกันต่อ อีกหนึ่งเมนูที่ขายดีขายดีที่นี่ครับ เป็นไอศครีมโรลที่ใส่ถั่วลิสงแล้วก็ผักชี จัดกันสักหน่อย ทานของคาวแล้วมันก็ต้องตบกันด้วยของหวานสักหน่อย ส่วนไอศครีมก็มีให้เลือกหลากหลายรสอยู่นะครับสำหรับร้านนี้ ส่วนตัวเราเลือกทานเป็นไอศครีมรสเผือก อยากรู้รสชาติจะเป็นยังไง มารอดูกันครับเมื่อถึงมือแล้วก็ต้องไม่รอช้า จัดกันเลย มันก็อร่อยแบบแปลกๆดีนะ แต่ส่วนตัวเราอาจจะไม่ค่อยชอบผักชีเท่าไหร่ แต่ถึงยังไงก็หมดอยู่ดีครับ ดูความคึกคักและเมนูที่หลากหลายของตลาดหนิงเซียซะก่อน ใครที่มาไทเปแล้วชื่นชอบตลาดนัด โดยเฉพาะตลาดที่มีของกินเยอะๆ ในเวลากลางคืน แนะนำเลยครับ ตลาดหนิงเซีย แล้วทริปไต้หวันของเราไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับมีพาไปทานบุฟเฟ่ต์ไปเที่ยวกัน ไปหาของอร่อยๆ โดยเฉพาะของกินยามค่ำคืน ไต้หวันมีตลาดหลายที่มากๆเลยนะครับ ใครชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกันไว้ แล้วเราจะพาไปเช็คอินที่อร่อยๆอีก ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย